มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับ Suzuki GSX-R หกร้อย หรือ GSX-R เจ็ดห้าศูนย์ จะมีโอกาสนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ในช่วงปลายปีนี้หรือว่าปีหน้า ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าขณะนี้กำลังจับตามอง สอง โมเดลนี้อย่างใกล้ชิด จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้วนะครับยืนยันมาว่า GSX-R หกร้อย และ GSX-R เจ็ดห้าศูนย์ นั้นของปี สองพันสิบแปด จะยังคงมีการปรับปรุงเพียงเล็กน้อยซึ่งคาดว่านะครับจะเป็นการปรับปรุงเพียงบางส่วนเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงแบบ model change จะยังไม่เกิดขึ้นในปีหน้าครับ โมเดลปัจจุบันของ GSX-R หกร้อย นั้นเริ่มต้นในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งได้มีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันนะครับ สังเกตดูก็จะเห็นว่ารุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะมาก โช้คหน้าโช้คหลังนะครับเป็นของโชว่าน้ำหนักเบา ขณะที่ดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ชัดเจนมากครับว่าดิสเบรกหน้าของ Brembo แบบ monoblock ในแบบ Radial Mount ให้ความโดดเด่นสวยงามตั้งแต่เมื่อ เจ็ด ปีที่ผ่านมา นี่คือสิ่งที่ GSX-R หกร้อย ได้สร้างสรรค์ขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงนานมาแล้ว เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่แทบจะลืมไปว่า GSX-R หกร้อย นั้นก็ไม่ธรรมดากับโมเดลขนาด หกร้อย ซีซี วันนี้นำภาพให้ดูกันครับว่ามีความโดดเด่นเพียงใด ชุดเรือนไมล์นั้นเป็นแบบผสมผสานกันระหว่างเข็มวัดรอบและตัวเลขดิจิทัล มีระบบ Suzuki Drive Mode Selector นะครับผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้ว่าจะโหมด A หรือว่าโหมด B เครื่องยนต์แบบ Over Square กระบอกสูบใหญ่กว่าหรือว่ายาวกว่าช่วงชัก รุ่นนี้ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับจัดจ้านไม่แพ้ YZF อาร์ ซิก แต่ประการใด เพียงแต่ว่านี่คือโมเดลเก่า ถ้าเปรียบเทียบกับโมเดลใหม่ของ อาร์ ซิก แล้วแล้วก็คงไม่สามารถเทียบเคียงได้ มาเราดูกันครับว่า GSX-R หกร้อย รุ่นใหม่ของปี สองพันสิบแปด นั้นจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในงาน อีคมา Show ในปีนี้ครับ